ช่างมืออาชีพ ปะยางใน ปะยางรถไถ น้องมันเก่งครับฝีมือ ปะยางในไขยางนอก ล้อรถไถคูโบต้าสีส้มเลยพี่น้อง ยางมันรั่ว เหยียบตอไม้ มานั่งเบิ่งเจ้าของล้ออยู่รถเพิ่น นี่รอลุ้นครับ ว่าช่างเพิ่นสิเฮ็ด สยามการไฟฟ้า นี่ครับ น้องเขาเจ้าเก่งเด้อพี่น้อง ครับ ใส่ลมไฮดรอลิกงัดออกครับ งัดขอบยาง เอามืองัดบ่ไหวดอกครับ ยางมันใหญ่ครับ ทีนี้ต้องใส่อันนี้เลย ใส่เครื่องซอยเอา ดึงออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำรวจเบิ่งว่า นี่นะครับ วิธีเอายางในรถ พวกรถไถออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เพิ่นสิเอาออกแบบนี้แหละครับ ลักษณะแบบนี้แหละ ครับ เรียบร้อยครับ เป็นเสร็จพิธีนี่ครับ เป็นแต่การปะเด้อพี่น้องเด้อ